สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ BizBlox นะครับซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้ เราจะมาทำการสอนหา Hermit the Purple นั่นเองนะครับ ซึ่งเรานั้นทำต้องทำการไปตีโจเซฟโจสตาร์นะครับ แล้วก็ให้มัน drop ทางด้านของ quest ที่ผมรับมานะก็คือทางด้านของเอ่ออ่าจีเอ่อให้การตี Warrior นะฮะ ดี โอ นะฮะ Guardian อ่ะไอ Royal Guardian ดี โอ ฮะห้าสิบเอ้ยหนึ่งร้อยตัวนะครับ ซึ่งผมตีไปแล้วห้าตัวนั่นเองนะ เอ้ยตีไปแล้วประมาณเก้าสิบห้าตัวโดยใช้ Wonder of You นั่นเอง ซึ่งผมแค่ไปตีครั้งเดียวคือผมได้ได้ทันทีแล้วครับ Hermit the Purple โอกาสที่เราจะได้ quest มาโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น ซึ่งสำหรับผมนั่นคือเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นเองเออโอเค ได้แล้ว แล้วก็ quest ต่อมาคือให้ทำการไป คิว ดี โอ นะครับผมหนึ่งตัว เราก็ทำการไป คิว ดี โอ กันครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เอ่อ ตอนนี้ ดี โอ ตายอยู่ทุกคน รอห้านาที เดี๋ยวเรามาตี ดี โอ กัน <laughs> แม่ เออ โอเค โอเคฮะ นี่คือถ้าหากเราว่าไงดี โอเค มาตีตีตี เดี๋ยวมันก็จบแล้วล่ะ เมื่อกี้นี่ผมย่อจอด้วย ผมรอ ผมนั่งดู YouTube อยู่ เดี๋ยวก็จบละ เรียบร้อย นี่เขาเขียนแล้วผม you have Hermit Purple แต่ผมไม่สามารถเปลี่ยนสแตมเพื่อมานั่งให้คนโชว์ได้ฮะ เพราะว่าเนื่องจากผมไม่นี่ฮะ What ทำไมไม่วาร์ปล่ะ ผมต้องมานั่งรีตัวละครทิ้งฮะ สวย แล้วผมก็นั่งเล่นเกมมือถือรอด้วย รอรอดีโอเกิด ผมก็เลยแบบ คือแบบโลนเลยอาเชียดีโอเกิดแล้ว <laughs> เออ มี Purple อยู่ไหนฮะ เออ ใช่ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ฮะ Hermit the Purple ระดับ Common นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็จบแล้วสำหรับคลิปวิดีโอสอนหา Hermit the Purple นะครับ